จะสุขจะทุกข์มากเท่าไรฝากเลยฝากรักให้หมด
ไม่เปิดไม่ได้
ฝากเลย
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
ฝากเลย
ฝาก
เย็นนี้มาเล่นไหม
ฝากรักให้หมดใจ
ระวังสามคำแรกอะ ทุกทุก นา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 เท่าไร
ฝากเลยฝากรักให้หมดใจ
ฝากรักไม่มีบัตร
ไหน
ให้เราได้อย่างบ้านนี้
เราได้บ้านนี้
ยกร้องพร้อมกัน
สุขจะทุกข์มากเท่าไร
อย่าสุขจะสุขจะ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 ทุกจะสุขจะทุกข์มากเท่าไรฝากเลยฝากรักให้หมดใจ
ไหน
ให้เราได้อย่างบ้านนี้ เอาท่อนก่อนตรง
ตัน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  อ้าวตัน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 
ต่างคนมีฝันต้องเดินตามฝันที่เราฝันและไฟ จะสุขจะทุกข์มาเท่าไรฝากเลยฝากรักให้หมดใจไม่มีบัตรไหนให้เราได้อย่างบ้านนี้
ได้ไหมโอเค อ่ะไป
อีกทีนะสุดท้าย
ตั้งแต่ต้นนะเต้นด้วยสวัสดี
ไม่ตรงอ่ะไม่ตรงไม่ตรง
ไอเมียเลย
ไอ้ทำมือ
ไอเมียเลย
เดี๋ยวตบมือให้
ทุกคนหันมามองผมเยอะเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่สมาธิก่อน ไป
ฉันว่าต้องมีใครดีดนิ้วไม่ตรงเลยค่ะ teacher
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังเกิด
อ่ะเทปมาพอดี
รอเฟรมด้วย
พี่เทม Come on
ฉันว่าต้องมีใครดีดนิ้วไม่ตรงแน่เลย
อารมณ์เน่าแล้วเหรอ
ฮะโอ้ยรับไม่ได้
Teacher
อ่ะอีกทีนะตั้งแต่ต้น พร้อมบล็อก
สวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
ร้องให้กันซับนะยู
เอาเอง
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
และสนุก
จากทางซ้าย
ไม่มั่นใจเลยลาขึ้นมาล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 า
เลย
ลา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 
ใช่
ใช่
ลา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 
โอเคมยาวไปลาแรกยาวไป
ลา
ลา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 
ลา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 
ลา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 
ใช่ลองดิสวัสดีดิ one two three four สวัสดี
ลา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 
เออนะ ลาได้ โอเคโอเคอีกทีอีกที
ลา ลา
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
มาสนุกกัน
ทางซ้ายไปทางขวายิ้มด้วยกันและกันสักหน่อย
ลาลาลา
มาสนุกกัน
เราไปกัน
ได้ด้วยรักและฝันเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต่างคนมีฝันก็เดินตามฝันที่เราฝันและไป
ต่
างคนมี
ฝันก็เดินตามฝันที่เราฝันและไป
เอาใหม่อันแรกก็ยังไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
หยก ส่วนเมื่อกี้ พลาด
ฉันตามเธอเหรอพี่เท
สวัสดี มาสนุกกันเมื่อกี้ ใช่ป่ะตรงไหนสักอันเนี่ยที่มันเหลื่อมๆเอาใหม่
ต่างคน
มา ลุยลุยทุกคน
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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  ซ้ายและ
สติสติสติ
เอาแบบเที่ยวเดียวผ่านไหมหรือจะเอา10 เที่ยวแล้วไม่ผ่านสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวจะไม่ได้ซ้อม It's Raining Men
It's Raining Men น่ะยังไม่ได้ร้องเลยนะ
เพลงจบก็ยังไม่ได้ซ้อมนะ
เอาไหม เอาแบบเที่ยวเดียวผ่านเงี้ยจะได้ไปเพลงอื่นได้
ไม่เล่นนะเอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
มาสนุกกัน
ทางซ้ายหรือทางขวายิ้มให้กันและกันสักหน่อย
ลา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 
มาสนุกกัน
แค่ไหนเราไปกันได้
ได้รักและฝันเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต่างคนมีฝัน
ต้องเดินตามฝันที่เราฝันและไป จะสุขจะทุกข์มาเท่าไรฝากเลยกับรักให้หัวใจไม่มีวันไหน
ให้เราได้อย่างบ้านนี้
ไม่ผ่านเลย ขอบอก <laughs> มาสนุกกันส่วนไหน มาสนุกกันอ่ะ มัน
มาสนุกกัน
เมื่อกี้มันว่าร้องพร้อมๆเพื่อนมันต้องส่วนเดียวกัน ลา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 
มาสนุกกัน
อะ
นะ
ลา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 มาสนุกกัน ใช่ไหม
ใช่
ลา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 มาสนุกกันเมื่อกี้ขึ้นมาก่อนอ่ะหงอ่ะ เพื่อนร้องดิ
ลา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 
มาสนุกกัน
ลา
ลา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 มาสนุกกัน
ลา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 
มาสนุกกัน
one two three four
ลา
ลานะ one two three four
ลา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 
มาสนุกกัน
อย่าเร็วเกิน
ลาด้วยลาก็
ไม่นั่นใช่ไหม
ลาก็ไม่กระชับ
อ่ะท่อนนี้
เนี่ยตั้งแต่แค่ลาลาลาผู้หญิงแล้วก็ลาผู้ชาย
ใครขึ้นก่อนผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ one two three four
สวัสดี สวัสดี ความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
มาสนุกกัน
เดินซ้ายเดินทางขวา
ยิ้มให้กันและกันสักหน่อย
ลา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 
มาสนุกกัน
แค่ไหนเราไปกันได้
ลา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 เอาใหม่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 แค่ตรงนี้แหละวนไปแค่ตรงเนี้ย
วนไปใหม่อ่ะไป
สวัสดีสวัสดีตรงนั้นแล้วก็วนไปอีก
one two three four
สวัสดีสวัสดี
ความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
มาสนุกกัน
ทางซ้ายและทางขวายิ้มให้กันและกันสักหน่อย
ลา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 
มาสนุกกัน
สวัสดีสวัสดี
ความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
มาสนุกกัน
ทางซ้ายและทางขวายิ้มให้กันและกันสักหน่อย
ลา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 
มาสนุกกัน
สวัสดีสวัสดี
ความสนุกสนานกำลังเกิด
ลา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 
มาสนุกกัน
จากทางซ้ายและทางขวายิ้มให้กันและกันสักหน่อย
ลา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 
มาสนุกกัน
โอเค
เอาใหม่เถอะทั้งเบียร์ประสานเพี้ยนด้วยเมื่อกี้
ดังกัน
อะไรวะ
คนมีฝันเดินตามฝันเราฝันและไฟจะสุขจะทุกข์มาเท่าไรฝากเลยฝากรักให้หมดใจ
เอาใหม่
จะสุขจะทุกข์มาเท่าไรฝากเลยฝากรักจะสุขจะทุกข์
พร้อมนะ ไป
สวัสดีสวัสดีความสนุกสนานกำลังจะ
ลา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 
มาสนุกกัน
ทางซ้ายและทางขวายิ้มให้กันและกันสักหน่อย
ลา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 
มาสนุกกัน
แค่ไหนเราไปกันได้ด้วยรักและฝันเดียวกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ต่างคนมีฝันต้องเดินตามฝันที่เราฝันและใฝ่ จะสุขจะทุกข์มาเท่าไรฝากเลยฝากรักให้หมดใจไม่มีวันไหนให้เราได้อย่างบ้านนี้
เออเที่ยวนี้ค่อยโอน <laughs> นี่แค่ร้องสี่คนนะ แล้วถ้าเพื่อนอีกอะ จะพร้อมกันไหม เอาเพลงธีมไหมยู
เอาธีมอ่ะ It's Raining Men ก่อนไหม
เอาเหรอ
อยากฟัง It's Raining Men
โอเคโอเค
It's Raining Men นะครับ ครับ เฮ้ยสองคนนี้กินกัน
ขอเต้นด้วยเลยไหม
ใช่
มา
มา
ให้ครูโยนลมให้ดีกว่า
อ๋อยูบอกยูจะปรับอะไรของ
ลำพังครู
อ๋อของเทมท่อนพูดอะดีขึ้นยัง มุกมุก มุก
อ๋อได้ครับ
ไหนลองพูดดิมุกเป็นลมดิ เดี๋ยวโยนให้ โยนแล้ว จิ้มหน้าแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอก
เออว่ะ
เดี๋ยวครูนั่งดูดีกว่า
มุก มุก
มุกลุกขึ้นมา
ขึ้น เออ
ใช่
ลุกขึ้นมา
เออ
ลุกขึ้นมา
เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลยแล้วเดี๋ยวมุกก็ค่อยลุกขึ้น อย่าไปลุกก่อนเขาพูด
มุกลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
ทางเบียร์ดูให้ครูหน่อย
ลุกขึ้นมาขึ้นขึ้น
Backing track
แต่นี่มันเสียงหลบให้ต้องใส่แบบเนื้อคล้ายๆให้มัน
แอทแทก
ลุกขึ้นไม่ใช่
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นลุกขึ้นขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นมา
อ่า